ละครเรื่องฟ้ามีตา ตอนผู้หญิงคนนั้น ฟ้ามีตาสัปดาห์นี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิมพ์ที่ถูกนงผู้เป็นแม่พูดกรอกหูทุกวันว่าพิทยาผู้เป็นพ่อกำลังมีคนอื่น จึงทำให้พิมพ์คอยจับตาดูพิทยาไว้ และให้ช่วยจัดการกับพลอย คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชู้กับพิทยา พิมพ์ทั้งโกรธและเกลียดพลอยมาก พิมพ์จึงชวนพบแฟนหนุ่มไปคอยสังเกตดูพฤติกรรมของพลอย แต่เมื่อสังเกตไปเรื่อยๆ พฤติกรรมของพลอยกลับตรงกันข้ามกับที่นงกล่าวหาทุกอย่าง พลอยเป็นผู้หญิงเรียบร้อย จิตใจดี ดูอบอุ่น แถมพลอยก็ขาไม่ดีเดินลำบาก จะไปมีแรงที่ไหนมายั่วพิทยาพ่อของตน และเมื่อมีเหตุการณ์ที่พิมพ์ถูกคนไม่ดีหวังจะทำร้าย พลอยที่ขาไม่ดีอยู่แล้ว เห็นเหตุการณ์ก็ยังมาช่วยเหลือตน พลอยจึงสับสนกับตัวเอง เลยกลับไปถามนงว่าเป็นไปได้เหรอที่พลอยจะเป็นชู้กับพ่อของตน นงต่อว่าพิมพ์ว่าจะไปเข้าข้างคนอื่นทำไม และทำให้อาการวิตกจริตของนงกำเริบขึ้น นงโกรธที่พิมพ์ไม่เชื่อฟังและจะฆ่าพิมพ์ พิทยามาเห็นพอดีก็ทนไม่ได้ที่นงจะฆ่าลูกสาวตัวเอง พิทยาได้บอกความจริงเรื่องระหว่างตนกับพลอยและนงให้กับพิมพ์ฟัง พิมพ์เข้าใจทุกอย่างให้อภัยแม่ และกลับไปขอโทษพลอย ซึ่งเรื่องราวต่างๆจะจบลงด้วยดีหรือไม่ ติดตามรับชมละคร ฟ้ามีตา ตอนผู้หญิงคนนั้น ออกอากาศวันเสาร์ที่ 23 เมษายน 2565 เวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง ทางช่อง 7 HD ค่ะ